คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะมาพบกันในชุดสามตัวบนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาหลักร้อยก่อนนะครับ หลักร้อยจะ หลักร้อยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ มันจะมีอยู่หลายสูตรนะฮะแต่จะทำให้ดูสักหนึ่งสูตรนะครับ ทีนี้ให้มองไปที่นะบนเส้นแดงนะเส้นแดงจะขีดไว้สี่งวดต่อหนึ่งครั้ง นะครับ ให้ดูบนเส้นแดงนะครับ ผลบวกของเลขที่อยู่บนเส้นแดงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะวิ่งมาตามเส้น ต่างๆนะครับ มาลงในวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ คืองวดนี้นะ ที่อยู่ใต้เส้นแดงมาสองงวดนะครับ ผมจะทำให้ดูหนึ่งตัวอย่างในเส้นสีชมพูนะ เส้นสีชมพูนี่นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด หลายสูตรด้วยกัน แต่ว่าเราจะทำให้ดูแค่หนึ่งสูตรเพื่อ พอเป็นที่เข้าใจนะครับ อมองไปที่ บนเส้นแดงนะ บนเส้นแดงนะ ในตำแหน่งเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ งวดที่อยู่บนเส้นแดงไปหนึ่งงวดแล้วก็สองงวดนะ ตรงนี้นะฮะ งวดที่ออก สามศูนย์เก้า งวดที่ออกหกห้าหก นะครับสองงวดนี้นะฮะ แล้วก็งวดต่อไปก็คือบนเส้นแดงหนึ่งงวด กับสองงวดคือ ที่ออกสี่เจ็ดเจ็ดกับออกสองเก้าเจ็ดนะ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะอ่าทีนี้เรามา วงกันนะ ว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนมาใช้นะครับ เรามองไปที่เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะบนเส้นงวดที่หนึ่งกับงวดที่สอง อย่างงวดที่จะออกสิบหกตุลาเนี่ยมันมาจากตำแหน่งบนเส้นนี้นะ วงไปที่แปด นะ หลัก สิบ วงไปที่สี่หลักร้อย วงไปที่สามหลักสิบ วงไปที่ห้าหลักร้อย วงไปที่เก้าหลักสิบ วงไปที่สี่หลักร้อย วงไปที่ห้า หลักสิบวงไปที่สามหลักร้อยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะฮะ เมื่อวงแล้วเรามา บวกกันเลยนะครับ แปดบวกสี่ เท่ากับสอง เลขสองนะ จะวิ่งมาตามเส้นชมพูนี้มาออกในตำแหน่งสามตัวนะ ออกเก้าหกสองนะครับเริ่มเข้ามานะฮะ ทีนี้ตำแหน่งต่อไปนะ มันจะเริ่มเข้าหลักร้อยนะครับ สาม บวกห้าเท่ากับ แปด นะ เลขแปดนะจะวิ่งมาตามเส้นสีชมพูนะมาออกแปดหกสาม แปดหกสามนะเลขแปดอยู่หลักร้อยนะครับถูกต้องนะครับ ทีนี้ เก้าบวกสี่เท่ากับสาม นะครับเลขสามก็จะวิ่งมาตามเส้นสีชมพูมาออกสามสาม ออกสามเจ็ดเจ็ด เป็นหลักร้อยนะครับถูกต้องนะครับ ต่อไปนี้ งวดที่จะถึงนะสิบหกเมษายนหกแปดนะครับ ในตำแหน่งตำแหน่งนี้ก็คือห้าบวกสามเท่ากับแปด นะแปดนี้ก็ควรจะวิ่งมาตามเส้นสีชมพูมาออกหลักร้อยนะครับในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกแปดนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะจะจะเห็นว่าเลขแปดนี่ออกแปดหกสามเลขสามหกสามเจ็ดเจ็ดต่อไปเลขแปดจะออกอะไรนะ ทีนี้เรามาดูนะสถิติทั้งหมดทุกเส้นทางนะ มันจะมาวิ่งมาในลักษณะแบบนี้นะฮะดูตำแหน่งหลักร้อยแปดสาม นะแปดสาม แปดเพราะเลขแปดตัวนี้ก็ควรจะเป็นหลักร้อย หนึ่งตัว ทีนี้ก็แปดสามสาม นี่สามนี่ก็อยู่หลักร้อยอีกหนึ่งตัวส่วนเลขอื่นจะวิ่งไปวิ่งมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ผมก็สรุป นะ สรุปว่า หลักร้อยนะครับ ควรจะมีเลขแปดกับเลขสาม สองตัวนะครับ ต่อไปผมก็จะมาจัดชุดนะครับ จัดชุดก็คือเอาเลขจากคลิป ที่ผ่านมานะ อันนี้เป็นชุดที่กลับไปกลับมานะที่บอกว่ากลับด้วยนะเนี่ยชุดกลับด้วยนะเนี่ยนะครับ เอาชุดที่ว่าสองตัวบนกลับด้วยนะเนี่ยมาจัด มาจัดเป็นชุดโต๊ดนะจัดเป็นชุดโต๊ด นะ ถ้าเราไปซื้อสลาก เอ็น สาม ก็ต้องไปครบจัดให้ครบหกตัวนะครับแต่ละชุด แล้วก็จัดชุดตรงนะ ชุดตรงก็คือเอาตัวนี้มาจัดนะฮะ ในชุดสามตัวตรง นะครับ อันนี้จัดเลยนะครับจัดเลย จัดชุดสามตัว บนแบบชุดโต๊ดก่อนนะครับ ก็คือเอาเลขแปดกับเลขสามมานำหน้านะฮะ มาเป็นแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดสี่ แปดหกห้า แปดหกสี่ แปดหกสาม แปดห้าสี่ แปดห้าสาม แปดสี่สาม แปดเจ็ดสาม นี่นะเป็นชุดโต๊ะนะครับ ต่อไปชุดสามตัวตรงนะ ต่อไปชุดสามตัวตรงนะ แปด สี่สาม แปดห้าสาม แปดหกสาม แปดเจ็ดสาม แปดแปดสาม นะครับ แล้วก็มาเอาสามขึ้นหน้า สามสี่สาม สามห้า สาม สามหก สาม สาม เจ็ด สาม สามแปด สาม นะ อ่านี่นะครับ รวมชุดแล้วนะครับ อยู่ในเฟรมเดียวนะครับ หลักร้อยมีแปดกับสาม ชุดสามตัวกลับไปกลับมานะก็คือ แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดสี่ แปดหกห้า แปดหกสี่ แปดหกสาม แปดห้าสี่ แปดห้าสาม แปดสี่สาม แปดเจ็ดสาม นะครับอันนี้คือชุดโต๊ดนะครับ ต่อไปชุดตรงนะไม่ต้องกลับตามช่องที่วางเอาไว้นะตามตัวเลขของ ทางเดินของช่อง นะ ก็คือ แปดสี่สาม แปดห้าสาม แปดหกสามแปดเจ็ดสาม แปดแปดสามนะครับ แล้วก็สามสี่สาม สามห้าสาม สามหกสาม สามเจ็ดสาม สามแปดสามนะครับ อันนี้คือ รวบยอดแล้วนะครับของช่องทั้งหมดนะ ในชุดสามตัวบนนะครับ ทั้งจะต้องสลับเลขกลับไปกลับมาและ สามตัวตรงนะไม่ต้องกลับไปกลับมานะ ก็ลองใช้วิจารณญาณแล้วก็ เลือกดูนะฮะชุดไหนควรจะมาได้บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ